ไม่ว่าคุณมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ครับ ก็สามารถทำให้คุณเป็นมืออาชีพได้ครับ วันนี้สถาบัน The Magic Academy ครับ เปิดรับสอนเทรนเนอร์ศาสตร์นวดครับ ไม่ว่าจะเป็นนวดหน้า นวดไทย นวดน้ำมัน และศาสตร์ความงามต่างๆ สิ่งที่คุณจะได้รับในคอร์สคอร์สนี้หรือคลาสคลาสนี้ครับ นั่นก็คือคุณจะได้รับเรื่องของการโปรโมทนะครับผ่านช่องทางต่างๆ ในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางครับ สอง สิ่งที่คุณจะได้รับครับ นั่นก็คือคุณจะได้รับคอร์สออนไลน์โดยอัตโนมัติเลยนะครับ คอร์สนี้คุณไม่ต้องสร้างห้องเองไม่ต้องทำอะไรเองครับ แต่คุณสามารถเข้าไปอยู่ในห้องนั้น และพานักเรียนของคุณเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วย สาม ครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณสามารถออกใบประกาศที่ถูกต้องตามกฎหมายให้กับนักเรียนครับ ผ่านทางสถาบัน The Magic Academy ครับ ข้อที่สี่ครับ คุณจะได้เป็นครูขึ้นตรงกับสถาบัน The Magic Academy ครับ ซึ่งเป็นสถาบันที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ ขึ้นตรงกับ สี่ กระทรวงครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงแรงงาน และกระทรวงสาธารณสุขครับ ดังนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่พวกเรานำมาให้กับคุณครับ นั่นคือการที่จะทำให้คุณเป็นครูผู้สอนที่ดีครับ รวมไปถึงคุณจะได้ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกศิษย์ของคุณครับ The Magic Academy